นี่ค่ะเอาถาดอันนี้
เอาเลย
เออเออเออ
เอามามาล้างบัดนี้เฮาสองหน้ามันสะอาดจีละ
ไฟเราไหม้แล้วมันบอดเบิดละบอก
บ่มอดไปเติมถ่านแล้ว
บอกไปเติมละบอก
เติมแล้ว
เมนูเห็ดค่ะวันนี้
เห็ดออกอีกแล้วโคกหนองนา
โอ้เห็ด
โอ้โหย่าที่เก่งขนาดนั้น
อืม
ย่ากลับมามีเห็ดมีเห็ดด้วย
อืม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ
สู่ช่อง ลงเสือภาษาชาแนลนะคะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวตรงนี้ก็จะเป็นครัวนะคะสิ
วันนี้มาอยู่ที่โคกหนองนาพี่น้อง โอ้เห็ดออกเห็ดออก เห็ดออกอยู่หลังบ้านนี่บ่ย่า
โอ
เออ้
นี่
โอ้ ดอกใหญ่มาก
เอฟซี
อันนี้เห็ดไข่
เห็ดไข่เห็ด
เห็ดไข่
ไอ้นี่ดอกไม้ไปต้มไหนเหรอ
ไข่
เห็ดไข่
เอาไปให้ปู่
เห็ดไข่
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
เห็ดมัน
ปูให้
อยู่กับ
คือเห็ด
ย่า
ช่องปุ๊
ไข่
เนี่ยเดี๋ยวย่าจะ
แม่น้องหมิวนะคะ
แกก็เอาแกงแหละ
เตรียมเมนูเที่ยง
เหรอ
เอามา
นะคะ เตรียมเมนูเที่ยง
อาร์ตก็อยากไปเก็บแบบนี้จังเลยเนาะ
มีอะไรบ้างนะคะวันนี้
อืม
ดอกมันแข็งดีเนาะเห็ด
ก็เห็นคนเก็บ
วันนี้
อันนี้นะ
เออ
วันนี้เพิ่มเติมมี
ดอกแข็งเลย
เออ
ใครมาช่วยเนี่ย ห่างหายไปนานนี้
มีมีมาเข้ามารัตนา
หายไปนานเลย
โอ้ย
ห่างหายไปนานนะนี่
เอ๊ะ
เกือบตาย
ครึ่งเดือนได้ไหม
ครึ่งเดือน
ร้อย
ครึ่ง
ครึ่ง
เดือนพุ่น
ที่ไหน
เดือน
แล้ว
เดือนกว่าเกือบสองเดือนนั่นแหล้ว
เหรอ
เออ
ยาชิหายไปเกือบสองเดือน
เออ
ใคร
เดือน
ภาษา
นี่สองเดือน
เอาภาษาบอก
สา
เออ
ไม่ย่าชีก็
ภาษ
ยา
หายเด้
า สอง
ยา
ยาชิ
เดือน
ชีก็
ครึ่ง
ค่อยครึ่ง
เกือบเดือน
เดือน
เดือน
เออ
ภาษาหายไปเป็นเดือนกว่า
ย่าชิย่าชิอะไรนะครึ่งเดือนเนาะ
ครึ่งเดือน
ส่วนภาษานี่สองเดือน
เขาว่าย่าไปวันที่เท่าไหร่นะ
เออ
ค่อยไปวันที่สิบสี่
เออ มาวันที่
ค่อยกลับสามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ด
อืม
โอ้ครึ่งเดือนพอดี
เราตั้งไหน
ครึ่งเดือน
เกือบแล้วเกือบได้กลับธันวา
ก็มาใส่ มาตั้งนี่
ฟ้าดอกนี่พี่
แล้ว
นี่มาตั้งพี่
น้อง เห็น
เห็นหรือเปล่า
เขาตั้งทางขางจะฟ้องเอาอันนี้ละ
ล้างถ้วยเฉยๆกินไม่
เอาตูดค่อยบ่
เออเอาแต่ดาเจ้าหั่นละ
ได้
อืมอู้เห็ดไข่
เฮ็ดข่อย
นะ
พลึกดอกเห็ดเนาะโอ
อันนี้ก็กินไม่เป็น
้ย
อันนี้ก็เคยย่างเคยชิมอยู่อร่อย
เห็ดไข่เออปิ้งตำแซ่แล้วมันหอม
ค่อยก็ไม่กินนะเห็ดแดงๆไงกินไม่เป็น
เมื่อวานเนี่ยเขาไม่ออกเงินไปหาอยู่แต่อันหุงเลนนะโอ้ยเห็ดเนี่ยพอดีเก็บพอดี
อืม อ่าเอฟ ซี ดู
โอ้ยอันนี้ก็แช่ตู้เย็นจน
กระต้อง
แดงเลย
เย็นเนาะ
อืมแล้วค่อยเอาลงมาบ่ไปอุ่นทันละ ครัวสัญจรน่ะนะ
เห็ดสองเต่าก็ได้
อืม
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 ป้าที่บ้านล้างให้หน่อยล้างผัก
ตั้งอะไร
เมนู
นี่กับผักข้างใน
ผักเพล
เตรียมล้างล้างผักซอไก่
เพล โอ้นี่บอกผักเพล
เห็น เห็นไหมอันนั้น
เออ นี่แบบ
อันไหนหอมค่อยเอาออก
ฮะ
มันมันหอม
มาอยู่
นี่เอา
เหมือนแบบ
ค่อยเอาออกมาอยู่แล้ว
มาทำไมเนี่ย
กระสังน่ะนะแบบกระสังบ้านเรา
มันมันมีกบสองตัวเขาว่าเอามาปิ้งให้
อ๋อ
เออ
เขาอะไร
มันหอมแบบนั้นแหละ
เพิ่งรู้
อืม
เพิ่ง
เอ้า
ค่อยๆปิ้ง
เห็น
ก็หอมเบิ้งว่ะ นี่แหละเขาเอิ้นผักแพรว
อ๋อ
มันคล้ายๆกระสังนั่นแหละรสชาติมันน่ะมันหอมเหมือนกระสังน่ะ
ค่อยเอาไปปลูกแล้วมันไม่เป็นเนี่ย เอาไปปลูกข้างบ้านอ่ะไม่มัน
อะไรนะคะเนี่ย
แม่นบอก
โอ้แม่น
ไม่เป็น
มันไม่
อีหลีติ
ปูเรือน้ำ
ติดเหรอ
เอฟซี
ปูเสื้อเรือน้ำนะ
ผัก
เหรอ
เออ
เป็น
ผักแพร
เดี๋ยวล้าง
ถ้าถ้า
หอมเหมือน
ถ้วยนะ
เป็นประจำเดือนห้ามจับนะ
เหมือนลูกกระสังเลย
เออ
เหรอ
ตายทั้งหมด
เหรอ
เขา
อืม
โอ้ยค่อย
บอก
บ้านเราแกงเห็ดใส่ลูกกระสังเนาะ
ค่อยไม่เป็นแล้วไอ้แบบไอ้พวกแบบเนี้ย
โอ้เนาะ
มันเปรี้ยวอร่อยเลย
เออน่ากินอยู่
ตอนเป็น
เออ
ก็นี่แหละผักแพรวมันหอม
ไม่ใช่ว่านี่
อืม
อืม
หอมเหมือนหมากกระสัง
อืม
แถวนี้บ่มี
อืมถ้าใครล้างเห็ดไม่ดีก็ไม่ได้กินนะ
<laughs>
โอเค
เห็ดมันจะไปหมด เอาคนเลี้ยงอ่ะลุง อันนี้น้ำ
โอ้
ล้างหลายๆน้ำ
ซอง อันนี้น้ำซองน้ำ
อุ้ย
ล้างโลไม่
ซอง
บ่หาแต่ลายน้ำดอกบ่ได้มีอัน
เป็นเพื่อ เออ มันไม่ได้ดินกระดอ
ภาษานล่างเฮ็ดอันปวกแห้งล่างน้ำเดียวแกงเลย
ฮะ
บ่
จริง
ดินทรายกิน
เอาไก่
มันไม่มีเกือบเกือบ
ไปโลด
ไม่มีไม่มีไม่มี
บอก วาย
ไม่มีมันไม่ได้ติดดินฝนไม่ตก
ล้างใส่นั่นไงใส่เกลือด้วย
อืม
น้ำเราต้องใส่เกลือ
คอยล้างสามน้ำพูน
ว้าเละเบิดมุนเบิด
นี่แหละต้องบอกว่าล้างดีๆนะไม่ได้กิน
อันนี้ล้างน้ำเดียว บ่เห็นมันแหยะมันหยังได้ล่ะ
นะเกลือเขาไม่ได้บอกมาซื้อเนี่ย
ซื้อ ซื้อมาสองกองเหลืออยู่กองเดียว
ไม่
โอ้ยกับแม่แล้วไป
ก่อน
มันเละหมด
ล้างอุบาทอุบายเฮ้ย ที่ล้างนะเอาเกลือใส่ด้วยน้ำล้างเห็ดนะ
ใส่ ก็อยู่รู้อยู่
แช่แช่น้ำเกลือ
ตอนนั้นยาชีเคยบอกอยู่ให้ให้มีน้ำอุ่นใช่ไหม
อืม
น้ำอุ่นแล้วก็ใส่เกลือ
บางเทื่อกันน้ำน้ำอันน้ำน้ำเอาเห็นเฮาจะแล้วไว้นะต้มน้ำแล้วก็เอาลงไปต้มเนาะแล้วก็มาล้าง
เพิ่นภาวะ
เออ
เห็ดนะ
อันนั้นอันนั้นว่าน้ำนัวมันออกเบิดภาวะ
น้ำนัวมันออกเบิดแต่
เออก็ออก
เออ
เห็นเฮาเป้า
หมดแล้วไม่เหลือเลยไม่กระทั่งเห็ด
เออ
อืม
จริง
ต้องล้างสดภาวะ
มันจะไม่มันมันมีบิเลยนะมันจะมา
ปาดดอกนี่ปานหมวกทหาร
เนาะ
หมกทหารเลย
เออตอนนี้
หมวกทหารเลยดูอุ้ย
โห
ตอน
หมวก
สวย
นี้
ทหารน้อย
อ่ะ
ตอนนี้ทหาร
เออ
เออ
ขึ้นใจแล้ว
งามแต่ว่า
อุ้ยน่ากินมากเลยนะ
ขึ้นใจขึ้นเลยตอนนี้
เออ
เออ อยากรู้จังเลยว่ารสชาติมันแบบไหน
ฮีโร่มากเลยทหารเนี่ยดูแต่ข่าวเขมร
รักทหารไทยนี่เด้
นี่
ก็ยังบอกว่า สาธุเด้อตา
อืม
ตายชาติใดชาติใดก็ยังให้คอยเกิดเป็นคนเขมร ก็บ่อยากเป็นแท้
ปานเพิ่นรู้
ๆก็รู้แล้วค่อยเว้าแล้วนี่ค่อยบ่อยากเป็น
นั่นล่ะพูดถึงพอเกิดมาใหม่ปานเพิ่นรู้ว่าเพิ่นเกิดอยู่ไสหั่นมาแต่ไสก็ได้
อืม โอ้เอฟซีเหมือนหมวกทหารเลยดู
เออค่อยบ่อยากไปค่อยบ่อยากค่อยอยากให้ค่อยข้ามไปเด้อฝั่งนั้น
ดูน่ารักมากเลยค่ะ
อ๋อกล้องสนามคือบ่ธรรมดาจะสูงกว่าหมู่
โอ้ยพูดแล้ว
มันได้แนวเดียวกับพี่แอนเลย
ค่อยให้ค่อยอยู่เมืองไทยตลอดทุกชาติทุกชาติเด้อก็อยู่ไทยนี่ล่ะ
อืม อุ้ยอันนี้น่ารัก จ้า
อย่างเทียก็ให้ค่อยเกิดอีสานใต้
เอารอบประเทศไทยดู
ประเทศไทย
งานจบอยู่บ่
<laughs> จบจบ
ยกบอก
ค่อยลองได้อยู่ได้
บ่
อืม
อันขึ้นรถโดยสารไปอุบลนะ
โมเมนลอยลอยกระทงบอก
เขาเจ้าให้ร้องเพลงชาติไทย
บอ
ถ้าถูกตรวจนะ
<laughs> บ่
กับเขาสิถามว่า
เออ
เรียกอะไร
ไอ้กอไก่หนนะโตพะเลอพะลือหันมีจักโตมีจักอักขระจักโตพะเออ
พยัญชนะไทยนะบ่
เออ
เออก็เอ้ยกอไก่
พยัญชนะไทย
เออเออ
ข้อไข่ในลาวข้อขวดของเราน่ะบ่โอ้ได้อยู่ได้อยู่
เอ้ยถ้าเขาผู้ใดผู้ต้องสงสัยนะขึ้นรถไปอุบลนะ
ถ้าเออใช่ถ้าไม่พูดชัดน่ะไล่ออกจากลงจากรถเลยบ่
โขงเจียมนะ
โอ้โห
แมน
อืม
พยัญชนะไทยมีกี่ตัว
แต่ตอนนี้เพลงชาติไทยอะเขมรมันร้องได้แล้วเขาให้ร้องเพลงลอยกระทง
เออ เหรอ
ลอยลอยกระทง
บอกคนไทยนะบอก
ลอยลอยกระทงลอยกระทงกระทงนี่แหละก็มันจะมาผิดเพี้ยนตรงนี้แหละเดี๋ยว
เหรอ
เออ
นี้เขาไม่เอาเพลงชาติแล้วก็เอาเพลงลอยกระทง
เพราะว่าเพราะว่าคนคนกัมพูชาร้องประเทศไทยได้
เออ มันสลาดเหรอ
เพราะฉะนั้นก็เลยเอาเพลงลอยกระทงหน่อย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เพลงชาติเขาร้องได้กันหมดแล้ว
เขาก็ทำมาอยู่ไทยเนาะมาทำงาน
อืม
เออ
ตั้งกี่ปีกี่ปีเนาะ
ใช่
เสด็จพี่ทำมือเที่ยง
เสด็จพี่
ตอนนี้เขาก็หันมาร้องเพลง
นี่นะคะ สวยมากเลยค่ะเห็ด
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
อืม
บุญจะส่งให้เราสุขใจ
เออ
ใช่
นั่นแน่ ลองได้นะ
ต่อ
เป็นยันมันได้เป็นคนไทยอันนี้นะ
โอ
เออ
เออ้
ยค่อยลอกเขาจะต้องตั้งใจร้องเลย
เพิ่นยานได้ไปอยู่ฟัง
เออ
ว้า
คุณ
ถ้าคนไทยเขาก็จะรู้อักขระรู้อะไรหมดแต่ถ้าเป็นคนนั้นมันลอย
ว
เขาร้อง
กระทงลอยกระทงลอยกระทงอะไรแบบนี้
เขาทำไม่เป็นใช่ไหม
เออ
โอ้ได้เป็นตื่นละบอย
เอ้า เดี๋ยว ไหนบอกว่าไม่มาไปไหนน่ะ
เอาเขาก็ไปอยู่ประจำการเขาสิ
อ๋อ
อยู่ประจำการไง
ไม่ใช่
เขาไปแล้วบ่
ก็บอกว่าเจ้าบอกว่าเขาจะไม่ไปไหน
โอ้เขาก็มาเดินไปไหนไปไหนบ้างสิ
อ๋อ
บ่เสือ
รับแล้วนะไอ้นั่นน่ะ
อืม
ไปทะลุนะไม่ได้ไปกับเขาบ่ทะลุนะ
ไปไหน
ทะลุเขาไปทะลุ
จะรู้
อ๋อ วันนี้เป็นวันพักของเรา
อืม
อ๋อ
อืม
เขากันเขาไปกันละบ่
ให้จ่า ให้จ่าพาไป
ไปละบ่
ยังยังยัง
ยัง
คือมืดมาอีกแล้ว
โอ้ไม่น่าเชื่อนะว่า เออ อะไรนะ เห็ด เห็ดไอ
หมากแดง
หมากแดง
สีสวยมากเลย
แต่สีมันจะล้างแล้วมันจะสวยขนาดนี้ดูดิ
แดงเป็ดเลย
เออแดงแป๊ดเลยนะเหมือนสาวน้อยปากแดงเลย
เอาไปเอาไปเอาไปหวานนี่ภาษา
เอาไปเทใส่ขวด
เอาไปหวานเอาไปเทใส่เง่าอันนี้อีกนี่
นะ
เงาไม้
ดูดอกนี้นี่
เออ อันนี้สวย
ไปเง่าไม้ล่ะ
เอาใส่
นั่น
อัน
กะละมัง
ว่าแล้ว
นี้เหมือนเหมือนไอแอปเปิลเลย
หมวกทหาร ไม่ หมวกทหารเนี่ย
เหมือนหมวกทหารเลย
หมวกทหาร
เหมือนแอปเปิลเหมือนแอปเปิล
นี่ไง
เออ
แอปเปิลแดงอ่ะ
ดอกสวยมากเลย
ดอกที่หาดอกทหารเลย
โอ้ สวยสวย
หมวกทหาร
อืม
ลูกชายคอยเลย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วแกง
อ่ะ
เตรียม
นี่เอาน้ำมาเท
เลย
อุปกรณ์เรียบร้อย
ตรงนี้ปีหน้ามันจะได้ขึ้นตรงนี้
วันนี้จะได้
เออ
ค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะค
ทดลอง
เราจะเอาน้ำไป
ะสวัสดีค่
น้ำปลาร้า
รดต้นไม้
ะ